นักเขียนรางวัลซีไรต์ฝากถึงพิธาลาออกจากหัวหน้าพรรคนั้นดีแล้ว วิมลไซนิ่งนวลนักเขียนรางวัลซีไรต์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กวิมลไซนิ่งนวล ระบุใจความว่าอยากบอกคุณพิธาความเห็นส่วนตัวขอบอกคุณพิธาไว้ตรงนี้ในฐานะที่คุณเป็นบุคคลสาธารณะว่าคุณลาออกจากหัวหน้าพรรคนั้นดีแล้ว ไม่ว่าเจ้าของพรรคจะให้คุณออกหรือคุณสมัครใจออกเองหากคุณยังเป็นหัวหน้าพรรคต่อไป คุณจะพาพรรคก้าวไกลลอยห่างจากตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ที่จะต้องมีภาพลักษณ์ก้าวหน้าทันสมัย ทรงภูมิมากขึ้นทุกทีนั่นเพราะคุณอยากเป็นซูเปอร์สตาร์ในทางการเมืองไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามมันเป็นผลมาจากคุณหิวกระแสล่อกระแสและหลงกระแสคุณโชว์การพูดภาษาอังกฤษซึ่งก็ดีโชว์ความหล่อ ให้สาวแก่แม่ม่ายและผู้ที่ชื่นชมคุณเรียกคุณว่าท่านนายกและหล่อมากเก่งกว่าใคร จนคุณหลงปลื้มและปรารถนาจะได้ฟังต่อไปไม่จบสิ้น แต่คุณไม่เคยโชว์ศักยภาพเรื่องความคิดความอ่าน ในการบริหารราชการแผ่นดินอย่างเป็นรูปธรรมแม้แต่น้อยที่พูดมาก็เหมือนคุณมาจากโลกอื่น เก่งแต่สร้างวาทะคุณอาจจะตอบคำถามใครใครได้หมดและมีคนมากมายปลื้มคุณแต่คำตอบเหล่านั้นมันล่องลอย เป็นจริงได้หรือไม่ได้คนทั่วไปยากจะรู้แต่คนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองเขารู้ ส่วนคุณจะรู้ก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำหรืออย่างน้อยก็ศึกษามันอย่างจริงจัง ไม่ใช่ทำตัวเป็นเทพบุตรสุดหล่อล่องไปลอยมา ยิ่งคุณลอยขึ้นสูงเป็นลูกโป่งสวรรค์มากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งห่างไกลจากพรรคและความเป็นจริงมากเท่านั้น คุณจะกลายเป็นสิ่งแปลกแยกเป็นวีรชนเอกชนที่ไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน นอกจากเรียกคะแนนเสียงจากการสร้างของพรรคอยากบอกคุณอีกว่าคุณต้องออกจากอาการอินกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเสียทีมันจบไปแล้ว จบไปตั้งแต่คุณยืนกรานจะแก้มาตรา 112 ในสภาแล้วตอนนี้คุณไม่ได้เป็นอะไรแล้ว เลือกตั้งครั้งหน้าโอกาสที่คุณจะกลับมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบอร์หนึ่งอีกนั้นยากแล้ว คุณมีเสน่ห์จริงเสน่ห์ที่นักการเมืองอยากมีและจำเป็นต้องมีบ้าง แต่คุณใช้มันจนภาพลักษณ์ของคุณเป็นดาราไม่ใช่นักการเมืองที่มีคุณสมบัติของหัวหน้าพรรคและนายกรัฐมนตรีแล้ว แม้ผมไม่เลือกพรรคก้าวไกลแต่พูดในฐานะคนนอกผมขอบอกว่า คนที่เหมาะกับหัวหน้าพรรคและตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่าที่เห็นเวลานี้ก็คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน และอยากบอกอีกว่าเขาเหมาะกว่าคุณกับคุณธนาธรรวมกันเสียอีก เขานิ่งและพูดน้อยจึงมีภาพลักษณ์ของผู้รู้และสุขุม ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานของคนที่เป็นผู้นำ